นิมานทำเลทองที่ทุกคนอยากเป็นเจ้าของราคา สามจุดสี่แปด ล้าน แหล่งรวมช็อป ชิม ฟินเที่ยว ครบจบในที่เดียว สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ Perfect Home ค่ะ และวันนี้นะคะ กวางก็อยู่ที่รวีวารีคอนโดค่ะ อยู่ใจกลางนิมานนั่นเองนะคะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่นี่เลยนะคะสระว่ายน้ำนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ยังมียิมด้วย อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าห้องจะเป็นแบบไหนนะคะ ไปติดตามกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันในห้องกันเรียบร้อยแล้วนะคะ สิ่งแรกเลยที่จะเห็นนั่นก็คือนี่เลยค่ะ เป็นแบบประตู digital door lock นั่นเองนะคะ และบริเวณด้านในนะคะ โซนแรกก็เป็นโซนวางรองเท้าได้เลยนะคะ อาจจะซื้อชั้นวางนะคะ เพื่อที่จะมาจัดระเบียบในส่วนของรองเท้าได้ค่ะ และมาต่อกันนะคะ ในส่วนต่อไปนั่นก็คือแท้ๆห้องน้ำนั่นเองค่ะ ซึ่งห้องน้ำนะคะที่นี่ก็จะแยกโซนนะคะ เป็นโซนแห้งกับโซนเปียกอย่างชัดเจนค่ะ แล้วก็มาในโซนต่อไปกันเลยนะคะ นี่ก็เป็นห้องครัวนั่นเองนะคะ สามารถที่จะทำอาหารบริเวณตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นซิงค์นะคะ สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีนะคะ เป็นชั้นวางนะคะ ซอสต่างๆ วางอุปกรณ์จานนะคะ แล้วก็มีในส่วนของตู้เย็นไว้ให้ด้วยนั่นเองนะคะ บริเวณตรงนี้ค่ะ แล้วก็ยังมีนะคะสำหรับชุดเซ็ตโต๊ะกินข้าวนะคะ บริเวณทางโซนนั่งเล่น หรือจะมานั่งในส่วนของโซฟาก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ นะคะ ในส่วนของตรงนี้บอกได้เลยว่ากว้างมากๆ มีพื้นที่ใช้สอยเหมาะนะคะสำหรับใครที่อยากได้นะคะ เป็นหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำที่มีพื้นที่ค่ะ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ special มากๆเลยนั่นก็คือนี่เลยค่ะ เป็นระเบียงนะคะที่กว้างมากๆค่ะ สามารถซื้อโต๊ะนะคะ เก้าอี้มาวางแล้วก็ชิลนะคะ จิบกาแฟเบาๆนะคะ รับลมยามเช้าค่ะ แล้วก็มาดูบรรยากาศนิดนึงนะคะ บรรยากาศเป็นวิวเมือง และนอกจากนี้นะคะ ด้านขวามือก็จะเป็นวิวดอยด้วยเช่นกันค่ะ ถือว่าบรรยากาศแบบสุดยอดมากๆเลยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ กวางก็ยังมี นี่เลยค่ะ แฟน ห้องนอนนั่นเองนะคะ แยกสัดส่วนอย่างชัดเจนนะคะ เป็นห้องนอนเตียงหกฟุตค่ะ แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีในส่วนของนี่ ที่เก็บเสื้อผ้านั่นเองค่ะ ขนาดใหญ่เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ ลูกค้ามีกระจกให้ด้วย ใหญ่มากๆค่ะสำหรับใครที่อยากได้ไลฟ์สไตล์ที่แบบว่า luxury อยู่ใจกลางเมืองนะคะ ต้องไม่พลาดเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับห้องที่กวางพามาชมกันในวันนี้นะคะ ที่ Rawee Waree คอนโดค่ะ อยู่ใจกลางเมืองนิมานเลยนะคะ และนอกจากนี้ขนาดห้องอยู่ที่ สี่สิบห้าจุดห้าสาม ตารางเมตรค่ะ หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำนะคะ ก็ยังมีโซนห้องนั่งเล่นและห้องครัวให้ด้วย และไฮไลท์เลยนะคะสำหรับระเบียงค่ะ กับมุม หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาที่สามารถมองทั้งวิวเมือง และวิวดอยได้อีกด้วยนะคะ และนอกจากนี้ก็ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้อย่างครบครันไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำหรือยิมและก็รปภนะคะ ที่ดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ และหากสนใจนะคะ สามารถติดต่อกวางได้เบอร์ข้างล่างนี้เลยค่ะ และก่อนจากกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกวางด้วย และสำหรับวันนี้นะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ